เพราะว่ากรรมาธิการนัดให้มูลนิธิเนี่ยนะกรรมการมูลนิธิเนี่ยเข้า มาชี้แจงตามที่เราให้ข้อเสนอไว้นะซึ่งข้อเสนอเนี่ยเราติดตามกับกรรมาธิการมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะเดือนกันยาแล้วก็กรรมาธิการเขาก็ต้องทำตามหน้าทำภารกิจเขาให้เป็นไปตามขั้นตอนนะเพราะว่ากฎหมายมันยาวมันเกือบ90 มาตรานะเขาก็ต้องว่าเขาไปจนจบมาตราเขาจบฉบับซะก่อนแล้วเขาก็มารับฟังจากประชาชนนะเขาก็ระหว่างนั้นเขาก็ฟังมาเรื่อยๆเราก็ได้พบปะ กับเขาอยู่ตลอดเวลานะ ผู้ฟังของเราซึ่งสนใจกฎหมายฉบับนี้ก็มากันเขาประชุมทุกวันพฤหัสนะเราก็จะ มีจำนวนหนึ่งนะหมุนเวียนกันมาเนี่ยตลอดเวลานะแล้ววันนี้เป็นวันที่เขานัดมาว่าข้อเสนอของเรานะให้มายื่นเป็นทางการนะก็เป็นบรรยากาศในนามของกรรมาธิการเนี่ยทั้งเป็นคณะก็ตามทั้งกรรมาธิการแต่ละท่านและท่านก็ตามเนี่ยก็มีบรรยากาศที่ดีนะฮะเราก็ มาฟังกันทางวิชาการ นะมาฟังกันทางเหตุผลมีการแลกเปลี่ยนกันมีการ ต่อรองกันนะฮะก็เพื่อทำให้กฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดนะฮะในด้านของบรรยากาศเนี่ยเวลานี้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายทุกฉบับที่สภาจะทำขึ้นมาเนี่ยต้องให้มีส่วนร่วมของประชาชนนะนี่ก็เป็นตัวอย่างเนื่องจากองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับกิจการ วิทยุ โทรทัศน์และคมนาคมเนี่ยนะมันเป็น เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนนะไอ้คลื่นเนี่ย <coughs> ทางวิทยุ ที่เราฟังจากวิทยุก็ตามโทรทัศน์ก็ตามหรือว่าโทรศัพท์ก็ตามเนี่ยนะมันเป็นวิถีชีวิตของประชาชนและกฎหมายฉบับนี้มันยังเป็นกฎหมายสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะงั้นประชาชน ได้สนใจกฎหมายฉบับนี้มันจึงเป็นบรรยากาศที่ดีนะแล้วก็สภาก็ เราก็จะทำให้ประชาชนที่ได้มารู้มาฟังมาเห็นเนี่ย มั่นใจได้ว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่มีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงนะอะไรที่เราวิตกอะไรที่เรากังวลเราก็ได้แสดงกับ กรรมาธิการเขาเอาไว้แล้วและกฎหมายฉบับนี้มันไม่ได้จบลงเท่านี้นะไม่ใช่ว่าผ่านสภาแล้วจบแล้วกัน ในเวลาที่จัดการกฎหมายนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ยมันต้องมีเวทีสำหรับฟังจากประชาชนอีกหลายเรื่องเช่นแผนแม่บทชุมชนการจัดสรรคลื่นความถี่อะไรเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยก็ต้องมีประชาชนเนี่ยไปร่วมกันฟังร่วมกันแสดงความคิดเห็น ให้การแลกเปลี่ยนนะเรื่องเป็นอะไรการบ้านสำหรับประชาชนเวลานี้เป็นการศึกษาที่ประชาชนได้เข้ามาศึกษาและ เข้ามาศึกษาและประชาชนก็ เริ่มรู้จักแล้วต่อไปประชาชนก็จะได้ทำการบ้านเกี่ยวกับกฎหมายนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้การไปประกอบกิจการไอ้ของสื่อทั้งหลายเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนได้มากที่สุดด้วย ครับ
ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าเดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อธรรมะนะคะก็มีหลายสื่อทีเดียวนะคะที่ต้องการที่จะเผยแผ่นะคะให้กับประชาชนนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะสื่อวิทยุเองแล้วก็สื่อ โทรทัศน์เองก็ตามเนี่ยนะคะก็เป็นสื่อที่สำคัญทีเดียวนะคะที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะเผยแผ่ธรรมะฉะนั้นเนี่ยนะคะครั้งนี้ก็เรียกว่าคณะกรรมการที่การที่ได้ประชุมไปก็เรียกว่ารับร่างนะคะตรงนี้แล้วก็จะนำไปพิจารณาแล้วก็คิดว่า ครั้งต่อไปนะคะจะมีในพรุ่งนี้กทช.ก็จะมีการประชุมนะคะเราก็จะไปรับฟังในหลักการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ